สรุปเหตุการณ์สารเคมีรั่วไหลในประเทศสหรัฐที่บริษัทลีออนเรบาเซลรัฐเท็กซัส เป็นข่าวดังในปี สองพันสิบเอ็ด พร้อมทั้งสรุปสาเหตุ และแนวทางการแก้ไขในคลิปนี้ โดยในการสรุปเนื้อหาเหตุการณ์ครั้งนี้ มีผู้จัดทำได้แก่แรกขวัญและกนกพร
หัวข้อที่จะนำเสนอมีด้วยกันสี่หัวข้อดังนี้
หัวข้อที่หนึ่งเหตุการณ์อุบัติเหตุสารเคมีรั่วไหลที่ลีออนเรนเบล
บริษัทลีออนเดนเป็นโรงงานผลิตกรดอะซิติกรายใหญ่อันดับสามของโลกผลิตกรดอะซิติกจากเมทานอลและคาร์บอนมอนอกไซด์ โดยโรงงานมีพนักงานทั้งหมดราวๆ หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน บริษัทแห่งนี้มีการว่าจ้างผู้รับเหมาบริษัทเทิร์นทูเข้ามาซ่อมบำรุงโดยทำสัญญากันในปี สองพันสิบเก้า ในกระบวนการผลิต โดยจะได้สารเคมีสำคัญออกมาสองตัวคือกรดอะซีติกและเมทิลไอโอไดด์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทลีออนเรบาเซล เมืองลาพอส สหรัฐอเมริกา ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ช่างเทคนิคได้เดินสำรวจพื้นที่การผลิต และพบว่ามีรอยรั่วเล็กๆ เกิดขึ้นบริเวณรอยเชื่อมต่อท่อส่งเมทานอลใต้ถังผลิตอะเซติก เนื่องจากหน่วยผลิตใกล้เคียงต้องหยุดการผลิตหน่วยกรดอะซิติก จึงหยุดการผลิตด้วย บริษัทจึงใช้โอกาสนี้ให้บริษัทเทิร์นทูเข้ามาซ่อม โดยเป็นวาที่อยู่ระหว่างท่อส่งเมทานอลและถังอะเซติก
สามวันต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา บริษัทเทิร์นทูกะกลางคืน เดินเข้ามาซ่อมบำรุงที่บริษัท โดยมากับ pipe fitter สองคน และ foreman หนึ่งคน เข้ามาพบพนักงานลีออนเดรนในพื้นที่ ทีมงานเทิร์นทูได้แจ้งทีมงานของเขาผ่านมีคุณสมบัติและความรู้พร้อมในขั้นตอนการถอดแอคซูเอเตอร์ อย่างไรก็ตามในความเป็นจริง ทั้งลีออนเดรนและเทิร์นทูไม่มีขั้นตอนปฏิบัติที่ชัดเจน และไม่ได้ฝึกอบรมทีมงานเกี่ยวกับวิธีการถอดอุปกรณ์ดังกล่าว ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พนักงานลีออนเดรนเข้าไปทำการชี้จุดที่ทำงานและออกจากพื้นที่ไป ทีมงานเทิร์นทูเริ่มดำเนินงานซ่อม โดยทำการถอดอุปกรณ์แอคซูเอเตอร์ออกก่อน และตามด้วยถอดน็อตส่วนของปลั๊กวาล์วจนหมด ซึ่งน็อตส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องถอดออก เพราะเป็นส่วนกักเก็บแรงดัน เมื่อถอดน็อตออกหมด จากนั้นพนักงานต้องถอดส่วนของ coupler ออก เพื่อจะใส่ไปที ไปทีคืออุปกรณ์ทำการล็อกเอาแท็กเอาในส่วนของปลั๊กวาล์วอย่างไรก็ตามพนักงานไม่สามารถดึง coupler ออกได้เพราะติดขัด จึงพยายามใช้อุปกรณ์งัดส่วนนี้ เมื่อไม่มีน็อตกักเก็บแรงดันบวกกับการพยายามงัด coupler โดยใช้ชะแลง จึงทำให้ฝาส่วนของปลั๊กวาล์วหลุดออก และทำให้กรดอะซิติกร้อนพุ่งออกมาโดนพนักงานจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทันทีจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง รายจากการสัมผัสโดยตรงและบาดเจ็บสาหัส สอง ราย เนื่องจากสูดดมไอกรดเข้มข้น พนักงานอีก ยี่สิบเก้า รายนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนความเสียหายทางทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ
ในสไลด์นี้เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาหรือ Case Study ที่กลุ่มของเราได้นำมาวิเคราะห์ โดยจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ต่างๆ พร้อมมาตรการป้องกันและแก้ไขเบื้องต้น ซึ่งในสไลด์ถัดไปเราจะมาลงรายละเอียดของแต่ละเหตุการณ์อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ ในสไลด์นี้เราจะพูดถึง Event Layer หรือชั้นของเหตุการณ์ซึ่งเป็นการจัดระดับคำแนะนำด้านความปลอดภัย โดยแบ่งออกเป็น สาม ชั้นหลักเพื่อให้เราเข้าใจง่ายและนำไปใช้จริงได้อย่างเป็นระบบกันค่ะ เริ่มจากเรามาดูที่ความหมายแต่ละชั้นกันค่ะ Immediate หรือมาตรการเบื้องต้นคือสิ่งที่ทำได้ทันที เช่น เพิ่มขั้นตอนใน เอส โอ พี หรือใช้เครื่องมือที่เหมาะสม ถัดมาคือ Italic หรือมาตรการชั้นที่ สอง เป็นการลดความเสี่ยงตั้งแต่ต้นทาง เช่น ลดแรงดันหรือระบายสารออกจากระบบสุดท้าย คือ Bold หรือมาตรการชั้นที่ สาม มุ่งเน้นการปรับปรุงระบบการจัดการ เช่น การตรวจสอบการอบรมและการยกระดับมาตรฐานให้รัดกุมยิ่งขึ้น เริ่มจากเหตุการณ์แรกค่ะ จากคลิปวิดีโอเจ้าหน้าที่เทคนิคของหน่วยผลิตกรดอะซิติก โรงงานลียงเดลบาเซล พบการรั่วไหลเล็กน้อยที่ท่อส่งเมทานอลต้นทางถังปฏิกรณ์ จากการตรวจสอบพบว่าเกิดจากรอยเชื่อมภายในท่อส่งเมทานอลไม่นานหลังจากนั้น หน่วยผลิตที่อยู่ติดกันจำเป็นต้องหยุดการเดินเครื่อง ส่งผลให้โรงงานต้องหยุดการผลิตกรดอะซิติกเช่นกัน ซึ่งบริษัทลียงเดลบาเซลจึงใช้โอกาสนี้ในการถอดและซ่อมแซมท่อส่งเมทานอลที่เกิดการรั่วค่ะ จากเหตุการณ์การรั่วไหลเล็กน้อยที่ท่อเมทานอลต้นทางถังปฏิกรณ์ เราสามารถสรุปเป็นข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันและลดผลกระทบได้ เช่น หนึ่ง ใช้วิธีการซ่อมบำรุงที่ไม่กระทบต่อระบบแยกกัก และมีการตรวจสอบปรับปรุงเครื่องจักรตามแผน สอง ใช้วาล์ว Manual Isolation ที่ปลอดภัยกว่าและ สาม จัดให้มีการทบทวนด้านความปลอดภัยของกระบวนการ หรือ Process Safety Review ทุกครั้งก่อนอนุมัติให้ทำงานค่ะ
เหตุการณ์ที่ สอง บริษัทได้มอบหมายให้ผู้รับเหมาจากเทิร์นสอง Specialty เข้ามาดำเนินงาน โดยทีมงานกะกลางคืนของเทิร์นสองได้เข้าพบฝ่ายปฏิบัติการของ LyondellBasell เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เพื่อทบทวนงานและได้รับการชี้ตำแหน่งของ Actuator ที่จะต้องถอดออก อย่างไรก็ตามทั้ง LyondellBasell และเทิร์นสองไม่มีขั้นตอนปฏิบัติที่ชัดเจน และไม่ได้มีการฝึกอบรมทีมงานเกี่ยวกับวิธีการถอด Actuator แต่อย่างใดจึงเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงค่ะ จากเหตุการณ์ที่ สอง ที่บริษัทได้เรียกพนักงานผู้รับเหมาจากเทิร์นสองเข้ามาซ่อม โดยไม่ได้รับการอบรมสามารถสรุปมาตรการป้องกันและลดผลกระทบได้สาม layer ดังนี้ค่ะ Layer หนึ่งคือการตรวจสอบและยืนยันความสามารถของพนักงาน หรือผู้รับเหมาก่อนอนุญาตให้ปฏิบัติงาน เพื่อให้มั่นใจว่ามีทักษะที่เหมาะสม Layer สองคือการจัดการฝึกอบรมปฏิบัติการที่ถูกต้องตามมาตรฐานความปลอดภัยรวมถึงขั้นตอนรายละเอียดเฉพาะงานที่เกี่ยวข้อง และ Layer สามคือการมีระบบการจัดการผู้รับเหมาที่ชัดเจน เพื่อควบคุมกำกับและติดตามการทำงานของผู้รับเหมาอย่างเป็นระบบค่ะ เหตุการณ์ที่ สาม เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยพนักงานทำการถอด Actuator ออกเพื่อซ่อมบำรุง ซึ่งในขั้นตอนนี้ไม่มี S O P ที่ชัดเจน และไม่มีการฝึกอบรมเฉพาะงานสำหรับพนักงาน turn สองมาก่อน จากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าผู้ควบคุมงานและหัวหน้าคนงานกะกลางคืนของ turn สองได้เข้าพบกับบุคลากรฝ่ายปฏิบัติการของ LyondellBasell เพื่อทบทวนงานหลังจากนั้นทีมของทั้งสองบริษัทได้เดินเข้าสู่หน่วยผลิตและมีการชี้ตำแหน่งของ Actuator ที่ต้องถอดออก อย่างไรก็ตามจุดอ่อนสำคัญที่พบคือการขาดขั้นตอนปฏิบัติที่เป็นลายลักษณ์อักษรและขาดการฝึกอบรมเฉพาะงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจนำไปสู่อันตรายได้ค่ะ เหตุการณ์ที่ สาม เกิดจากพนักงานทำการถอด Actuator โดยไม่มี Standard Operating Procedure และไม่มีการฝึกอบรมเฉพาะงานทำให้เกิดความเสี่ยงที่สำคัญ ดังนั้นมาตรการป้องกันและลดผลกระทบจึงสามารถแบ่งออกเป็น สาม layer ค่ะ Layer หนึ่งคือการจัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงานมาตรฐานหรือ Standard Operating Procedure ที่ระบุวิธีการถอด Actuator อย่างชัดเจน เพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน Layer สองคือการจัดฝึกอบรมเฉพาะงานเกี่ยวกับการถอดและการบำรุงรักษาวาล์วอย่างถูกต้อง เพื่อให้พนักงานมีความรู้ความเข้าใจที่เพียงพอ และ Layer สามคือการมอบหมายพนักงานผู้มีความสามารถของโรงงานเข้ามากำกับดูแล และตรวจสอบการทำงานของผู้รับเหมาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าทุกขั้นตอนเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยค่ะ เหตุการณ์ที่ สี่ เกิดขึ้นขณะที่พนักงานพยายามงัด coupler เพื่อเปิดฝาครอบแต่ระหว่างการทำงาน plug valve เกิดหลุดออกมา จากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าหลังจากถอด Actuator ออกแล้วทีมงาน turn สองสังเกตว่ายังมี coupler อยู่ในร่องบนยอดก้านวาล์วพวกเขาพยายามจะเลื่อน coupler ออกแต่เนื่องจากแน่นเกินไปจึงไม่สามารถถอดออกด้วยมือได้ สุดท้ายทีมงาน turn สองตัดสินใจใช้ชะแลงเพื่อพยายามงัด coupler ขณะนั้นแรงกดจากชะแลงรวมกับแรงดันของของไหลในกระบวนการภายใน plug valve ทำให้ฝาครอบวาล์วและปลั๊กที่ไม่ได้ยึดหลุดออกจากตัววาล์วในที่สุดค่ะ จากเหตุการณ์ที่ สี่ ที่พนักงานพยายามงัด coupler เพื่อเปิดฝาครอบและ plug valve หลุดออกมาสามารถสรุปมาตรการป้องกันและลดผลกระทบได้สาม layer ดังนี้ Layer หนึ่งใช้เครื่องมือถอด coupler ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะหลีกเลี่ยงการใช้ชะแลงหรือเครื่องมือที่ไม่เหมาะสม Layer สองเลือกวิธีการแยกกักที่ปลอดภัยกว่าเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีแรงดันค้างอยู่ก่อนทำการถอด Actuator Layer สามปรับปรุงระบบตามแนวคิด Prevention Through Design เช่นทำให้โครงสร้างฝาครอบวาล์วและหัววาล์วมีความแตกต่างชัดเจนหรือกำหนดเครื่องหมายที่ชัดเจนเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการถอดค่ะ เหตุการณ์ที่ ห้า เกิดขึ้นหลังจากฝาครอบวาล์วและปลั๊กที่ไม่ได้ยึดหลุดออกจากตัววาล์วส่งผลให้กรดอะซิติกพุ่งออกมาจาก plug valve ที่เปิดอยู่ในทันที จากเหตุการณ์ที่ ห้า ที่กรดอะซิติกพุ่งออกมาจาก plug valve จนทำให้พนักงานเสียชีวิตและบาดเจ็บรุนแรงสามารถสรุปมาตรการป้องกันและลดผลกระทบได้สาม layer ดังนี้ค่ะ Layer หนึ่งคือการจัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงานมาตรฐานหรือ S O P ที่ระบุชัดเจนว่าชิ้นส่วนใดสามารถถอดได้และชิ้นส่วนใดต้องคงอยู่เพื่อป้องกันการถอดผิดพลาด Layer สองคือการลดแรงดันและทำการระบายสารออกจากอุปกรณ์ทุกครั้งก่อนที่จะมีการซ่อมบำรุงเพื่อป้องกันไม่ให้ของไหลหรือสารเคมีตกค้าง และเลอสามคือการทำ audit และการกำกับดูแลผู้รับเหมาอย่างใกล้ชิดเพื่อให้มั่นใจว่าทุกขั้นตอนปฏิบัติสอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยค่ะ หัวข้อนี้คือ Inherently Safer Design หรือ ไอ เอส ดี ค่ะเป็นแนวคิดในการออกแบบระบบกระบวนการหรืออุปกรณ์เพื่อให้ลดหรือจัดการอันตรายตั้งแต่ต้นทางโดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ควบคุมเสริมหรือมาตรการป้องกันภายหลัง กล่าวคือเราควรออกแบบให้อันตรายน้อยลงตั้งแต่แรกแทนที่จะไปควบคุมหรือแก้ไขภายหลังค่ะ แนวคิด Inherently Safer Design หรือ ไอ เอส ดี ประกอบด้วยหลักการสำคัญ สี่ ข้อค่ะ ข้อแรก Minimization หรือการลดปริมาณ คือการลดปริมาณสารเคมีอันตรายในกระบวนการ เช่นใช้สารเคมีในปริมาณที่น้อยลง หรือใช้ถังเก็บสารขนาดเล็กเพื่อลดความเสี่ยง ข้อที่ สอง Substitution หรือการทดแทนคือการใช้สารหรือวัสดุที่ปลอดภัยกว่ามาแทนเช่นใช้น้ำสะอาดแทนสารละลายที่ติดไฟง่าย ข้อที่ สาม Moderation หรือการลดความรุนแรง คือการปรับเงื่อนไขการทำงานให้ปลอดภัยขึ้นเช่นลดอุณหภูมิและความดันในกระบวนการรวมถึงการย้ายอุปกรณ์หรือห้องควบคุมไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยกว่าเพื่อลดผลกระทบหากเกิดอุบัติเหตุ ข้อที่ สี่ Simplification หรือการทำให้เรียบง่าย คือการออกแบบระบบให้เข้าใจง่ายและบำรุงรักษาได้สะดวก ลดความซับซ้อนของขั้นตอน เช่นลดจำนวนท่อวาล์วและอุปกรณ์ควบคุม เพื่อลดโอกาสเกิดความผิดพลาดจากมนุษย์ค่ะ ต่อไปเราจะนำหลักการ Inherently Safer Design มาประยุกต์ใช้กับกรณีศึกษาที่เราได้นำเสนอไปค่ะ ในกรณีของ plug valve ตามมาตรฐาน เอ พี ไอ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แม้จะถูกออกแบบมาให้สามารถถอดและใส่ pipe T เพื่อทำ LOTO ได้แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะไม่มีจุดที่ชัดเจนให้สังเกตได้ง่าย ดังนั้นการนำแนวคิด ไอ เอส ดี เข้ามาประยุกต์ใช้จะช่วยปรับปรุงให้ระบบปลอดภัยมากขึ้นตั้งแต่การออกแบบค่ะ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้แนวคิด Inherently Safer Design ในด้าน Simplification หรือการทำให้เรียบง่ายเราเลือกใช้กลยุทธ์ที่ หนึ่ง คือ Redesign โดยการทำให้ส่วนที่ใช้สำหรับทำ LOTO มีความชัดเจนมากขึ้น และระบุโดยการสลักหรือทำสัญลักษณ์ให้เห็นชัดเจน ดังที่เห็นในภาพตัวอย่างเมื่อการออกแบบทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถมองเห็นและเข้าใจได้ง่าย ก็จะช่วยลดโอกาสการสับสนหรือการทำงานผิดพลาดค่ะ กลยุทธ์ที่ สอง คือ Engineering Controls หรือการควบคุมด้วยวิศวกรรม โดยการระบุและทำให้เห็นชัดเจนว่าส่วนใดเป็นส่วนที่ห้ามถอดออก ตัวอย่างเช่นใช้เทปเหล็กปิดในบริเวณที่ห้ามถอด หรือการติดป้ายคำเตือน ห้าม บริเวณที่เป็นจุดอันตรายวิธีการเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการถอดผิดพลาด และสร้างความตระหนักให้กับผู้ปฏิบัติงานค่ะ
ข้อสรุปปัญหาและแนวทางการแก้ไข สาเหตุของเหตุการณ์คือการถอดชิ้นส่วนกักแรงดันออกจากปลั๊กวาล์วที่อยู่ในสภาพมีแรงดัน โดยไม่ได้ตั้งใจขณะที่พนักงานกำลังถอด actuator ของวาล์วการมีส่วนร่วมต่อการเกิดเหตุการณ์นี้ ได้แก่การออกแบบปลั๊กวาล์วที่ไม่มีคุณลักษณะการออกแบบที่เพียงพอ เพื่อป้องกันการถอดชิ้นส่วนกักแรงดันของวาล์ว โดยไม่ได้ตั้งใจการขาดขั้นตอนในการดำเนินการถอด Actuator และการขาดการฝึกอบรมสำหรับพนักงานที่ทำงานดังกล่าว
ทั้งหมดนี้คือการนำเสนอกรณีศึกษาเหตุการณ์สารเคมีรั่วไหลที่โรงงาน LyondellBasell ซึ่งเราได้วิเคราะห์ตามแต่ละเหตุการณ์พร้อมทั้งเสนอแนวทางการป้องกันและลดผลกระทบในหลายระดับหรือหลาย layer รวมถึงแนวคิด Inherently Safer Design ที่เน้นการออกแบบเพื่อลดอันตรายตั้งแต่ต้นทางเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของมาตรการด้านความปลอดภัยข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ อ้างอิงจากรายงานการสืบสวนของ ยู เอส Chemical Safety and Hazard Investigation Board ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการนำเสนอในครั้งนี้ ข้าหวังว่าจะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าเหตุการณ์เพียงเล็กน้อยหากขาดการจัดการที่เหมาะสมก็สามารถนำไปสู่ความสูญเสียที่รุนแรงได้ ติดตามข้อมูลและคลิปดีๆแบบนี้กับพวกเราสองคนได้ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ
จากการนำเสนอทั้งหมดเราได้รวบรวมสรุป